ส่วนความคืบหน้าคดีแอมไซยาไนด์วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงปิดคดีแล้วนะครับถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์ทีเดียวเพราะว่าใช้เวลาก่อเหตุต่อเนื่องรวมๆกันเนี่ยแปดปีมีผู้เสียชีวิตสิบสี่รายรอดแค่หนึ่งคนขณะที่อดีตสามีกับทนายพัฒน์โดนแจ้งข้อหาร่วมกันทำลายพยานหลักฐานด้วยครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงสรุปผลคดีนางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือว่าแอมไซยาไนด์ผู้ต้องหาฆาตกรรมก่อนต่อเนื่อง เป็นการฆาตกรรมเจ้าหนี้สิบห้าคดีนะครับคดีแรกเกิดตั้งแต่ปีห้าแปดหลังจากนั้นก็เว้นว่างไปนานห้าปี เกิดการฆาตกรรมต่อเนื่องสามรายรวด ก่อนที่จะฆาตกรรมอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหกสี่ เท่ากับว่าเหยื่อสามรายหลังเนี่ยระยะห่างกันแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับนี่ให้ดูอันนี้แค่ปีห้าแปดถึงปีหกสี่นะครับมีการเว้นแบบนี้นี่แค่ห้ารายแรกนะ
ค่ะ
ส่วนเหยื่อรายที่หกครับเว้นระยะห่างจากเหยื่อรายที่ห้าราวปีเศษที่น่าตกใจก็คือพอเริ่มลงมืออีกครั้งในปีหกห้าเนี่ยมีเหยื่อถูกฆาตกรรมในเดือนสิงหาคมเดือนเดียวนะครับ ถึงสามรายครับ
อืม
และกระทำต่อเนื่องในเดือนกันยายนอีกสามราย แต่รายที่สิบเอ็ดนั้นเคราะห์ดีรอดชีวิตมาได้ ก่อนที่จะเว้นไปหนึ่งเดือนแล้วก็เริ่มก่อเหตุอีกในเดือนพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าปีหกห้าให้คุณผู้ชมดูตามจอปีหกห้าแค่ปีเดียวนะครับ แอมไซยาไนด์เนี่ย ฆ่าคนไปถึงหกราย และพอมาปีนี้มีนาคมก็เริ่มล่าเหยื่ออีกกลายเป็นเหยื่อรายที่สิบสามผ่านไปไม่ถึงเดือนวันที่หนึ่งเมษาก็เริ่มก่อเหตุอีกแล้วในเดือนเดียวกันก็มีเหยื่อสังเวยอีกหนึ่งรายรวมทั้งสิ้นในช่วงระยะเวลาแปดปีแอมไซยาไนด์ฆ่าคนไปสิบสี่รายมีผู้รอดชีวิตรายเดียวจากทั้งหมดสิบห้าคดี สำนวนทั้งสิบห้าคดีนี้ใช้เวลาสามเดือนนะครับสอบปากคำพยานมากกว่าเก้าร้อยปากมีการดำเนินคดีผู้ต้องหารวมทั้งสิ้นสามรายก็คือเจ้าตัวแอมไซยาไนด์โดนความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นและฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาปลอมปนอาหารยาเพื่อบุคคลอื่นเสพจนเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนผู้ต้องหารายที่สองค่ะรายที่สองก็คืออดีตสามีของแอมนะคะพันตำรวจโทวิทูลค่ะแล้วก็รายที่สามไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ชิดค่ะทนายพัฒน์ค่ะนางสาวธันนิชาก็โดนไปคนละหนึ่งคดีฐานช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นพยานหลักฐานในการกระทำความผิด คดีนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์เพราะว่าผู้ต้องหานั้นมีการวางแผนฆาตกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีค่ะโดยใช้การวางยาพิษเพื่อให้เหยื่อเสียชีวิตเพื่อไม่ให้ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยพบข้อพิรุธและหวังต่อทรัพย์หรือล้างหนี้ ทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน กล่าวเองเลยนะคะทิ้งท้ายไว้เลยนะคะบอกแอมไม่พบอาการป่วยทางจิต
อืม
มีการวางแผนไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วค่ะ
แอมเนี่ยจากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่ามีอาการทางจิตนะครับนะปกติทุกอย่างนะครับนะไม่พบว่าเป็นโรคจิตนะครับขณะนี้นะก็ถือว่าเป็นคนปกติเป็นคนธรรมดานะครับนะก็มีความรับรู้ในการกระทำรู้ทุกอย่างแล้วก็มีการวางแผนไว้ตเตรียมการไว้มีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะฆ่านะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นริปเปอร์ของเมืองไทยนะครับ
พอยืนยันแล้วว่าไม่มีอาการทางจิตนั่นหมายความว่าก็รับโทษนะครับเหมือนคนปกติก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายขณะที่พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามก็พูดถึงกรณีการแท้งลูกของแอมด้วยว่าตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดหญิงตั้งครรภ์เราจะไม่สามารถประหารเขาได้นะต้องรอให้พ้นสามปีไปก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอครบกำหนดโทษประหารก็จะถูกลดเหลือจำคุกตลอดชีวิตอีก ทีเนี้ยหลายคนก่อนหน้านี้ก็เลยมองว่าอ้าวแอมท้องอยู่นี่อย่างเงี้ยหมายความว่าฆ่าคนไปตั้งเยอะสิบสี่รายแต่จะไม่โดนโทษประหารชีวิตเหรอ จะได้ลดโทษกลายเป็น จำคุกตลอดชีวิตเพราะท้องเหรอแต่พอแอมแท้งลูกปุ๊บทำให้เงื่อนไขนี้เนี่ย
อืม
ยกเลิกไปเลยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นการดำเนินคดีทั้งหมดหลังจากนี้ศาลจะพิจารณาตามปกติเหมือนบุคคลทั่วไปโดยโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตครับ